สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำความฝันน้องนัดครับผม เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า ฝันดีแฮง เพิ่นก็เลย เอามาเว้าสู่ฟังจะได้ก็ฟังเบิ่งครับเป็นแนวทางส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักหรือผู้ใดแปลได้เป็นตัวใด คอมเมนต์มาบอกกันครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงแหละเนาะ ไอ้เพิ่นฝันมานี่ ตั้งแต่คืนวันโกน เพิ่นฝันตั้งแต่คืนวันโกนครับ เพิ่นแต่ว่าบ่ทันได้เจอกันกับบ่าวหน่องเนาะมื้อนี้เพิ่นเจอกันกับบ่าวหน่องเพิ่นก็เลยได้บอกความฝันสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยถามว่า เป็นจั่งใดถือเลขบ่งวดหันถือกอยู่เพิ่นว่าถือกสี่สี่เพิ่นว่าซื้อกับบ่าวหน่องนั่นล่ะได้สี่สี่เพิ่นว่า แต่ว่าเลขสามตัวนั่นบ่ได้เพิ่นว่า มันออกสี่สี่หกเนาะเพิ่นซื้อสี่สี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้นำอายุบ่าวหน่องก็เลยว่าเออก็ดีใจนำ บ่าวหน่องก็เลยถามว่ามื้อนี้มาซื้อเลขตัวใดล่ะ โอ้ยมาซื้อเลขอัน เบิ้ลใบดอกเพิ่นว่ามักเลขเบิ้ล เพิ่นมักเพิ่นว่าก็เลยถามว่าได้ตัวใด เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสองเพิ่นว่า ก็เลยว่าเลข เลขมาแต่ไส เลขฝันเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วก็ เนาะบ่าวหน่องเลยถามเพิ่นล่ะว่าบอกความฝันสู่ฟังได้เปียงว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าได้เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นฝันคืนวันโกนเพิ่นฝัน ว่าเพิ่นคลอดลูกใส่รถ เพิ่นคลอดลูกใส่รถ เลือด นี่อาบเต็มรถเลยว่าซั่น เปิดเปิดประตูมานี่เลือดไหลออก เต็มทางเลยเพิ่นว่า เพิ่นฝัน บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า มันมันสิฝันเป็นจังใดล่ะบ่าวหน่องก็ว่าก็ฝันดีแล้วบ่าวหน่องว่าจังซี่นะมันก็ฝันดีแล้วฝันแนวนี้ บัดนี้ บ่าวหน่องเลยว่าฝันได้ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย บ่าวหน่องถามเพิ่นว่า อันเด็กน้อยก็บ่ทันได้เบิ่งดอกแต่ว่า ออกออกลูกมาเป็นแฝดเพิ่นว่า ออกลูกมาเป็นลูกแฝดสองคน บัดนี้ แต่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นบ่ได้เบิ่งเพราะว่า ผู้เพิ่นมาเฮ็ดทำคลอดให้นั่น เพิ่นปิดผ้าไว้เพิ่นว่าจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้เบิ่งก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้ว แล้วซื้อเลขตัวใดไว้อีกบ่นอกจากตัวนี้ เพิ่นก็ว่าก็ซื้อทะเบียนรถไว้เพิ่นว่าจั่งซี้นะซื้อทะเบียนรถไว้แต่ว่าอายุเจ้าของนั่น ยังบ่ทันได้ซื้อเพิ่นว่า อายุเจ้าของยังบ่ทันได้ซื้อ ซื้อแต่ หนึ่งหนึ่งกับสองสองไว้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ซื้อแต่หนึ่งหนึ่งกับสองสองไว้ เพิ่นบอกว่าแล้วบ่าวหน่องก็เลยถามอายุเพิ่นแล้วอายุจักปี ตอนนี้อายุจักปี อันนี้ ปีนี้ก็ ยี่สิบหกแล้วเพิ่นว่า ปีนี้ก็ยี่สิบหกแล้ว สิ้นนี่ละเดือนอีกอีบ่จักมื้อนี่ก็เข้ายี่สิบหกเต็มเพิ่นว่าจั่งซี้นะพอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้วแล้วเลขทะเบียนรถ ที่อันคลอดลูกใส่ดิทะเบียนหยัง เพิ่นก็ว่า ห้าศูนย์ สี่แปด เลขทะเบียนรถห้าศูนย์สี่แปด อายุเพิ่นยี่สิบหกปี บัดนี้เลขเพิ่นซื้อไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งกับสองสอง ถ้าผู้ใดแปลได้ตัวใด ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับเพิ่นฝันว่าคลอดลูกใส่รถได้ลูกแฝดครับเลือดเต็มรถว่าซั่น ก็ลองเบิ่งผู้ใดแปลได้หลายกว่านี้ ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ ให้แหน่เด้อครับเด้อเพื่อให้เพิ่นเป็นแนวทางไปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะจังได๋ก็ มารับโชคไปนำกัน หมาคือเห่าดีแท้ ทั้งเห่าทั้งหอน <laughs> โอ้ นั่นสิแล้วมาอัดคลิปในป่ามันก็ต้องสิละนะครับเนาะอ่าจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ น้องนัดครับ น้องนัดเพิ่นฝัน คลอดลูกใส่รถครับ ทะเบียนรถเพิ่น ห้าศูนย์สี่แปดครับผม ห้าศูนย์สี่แปด อายุคนฝันยี่สิบหกปี เลขเพิ่นซื้อไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งสองสอง เลขเพิ่นซื้อไว้ จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกหกครับผมเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะ นี่ก็เดี๋ยวบ่าวหนองกระชิด ฝากไปหาตัวเลขมาลงให้เบิ่งโค้งสุดท้าย ว่า สิเป็นตัวใดหรืออีหยังจังใด ฝนสิตกครับ ฝนตกล่ะ จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่จ่ายบ่ขาดมือ ผู้ใดอยากได้เหรียญหลวงปู่สวง แอดไลน์บ่าวหนองมาแล้วก็ทักมาหาบ่าวหนองนะครับเด้อ มีให้เบิ่งหลายรุ่นหลายราคาครับผมบ่าวหนองบ่อยากลงลงราคานี้นี่เพราะว่าหยัง เป็นหยังจังอยากให้แอดไลน์ก็คือเฮาจังสิได้พูดคุยกันได้ครับสิเขามาคอมเมนต์ในใต้วิดีโอเพื่อบ่าวหนองคอมเมนต์ไปแล้ว บางคนก็บ่อ่านจังซี่นะบางคนก็บ่อ่านบัดนี้บ่าวหนองก็เลยสิลง ไอ ดี ไลน์ ให้คนได้เบิ่งเลย แล้วก็ถ้าอยากบูชาหรืออยากพูดคุยหรืออยาก อันมีความฝันหรือว่ามีตัวเลขอีหยังอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหนองก็ทักไลน์มาหาบ่าวหนองได้เลยนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหนองจะเอา ไอ ดี ไลน์ลงไว้ให้แล้วก็ เบิ่งไปนำแล้วก็เออคันอยากได้พระหลวงปู่สวง หรืออยาก ร่วมทำบุญหรือว่าอยากให้บ่าวหนองเป็นสะพานบุญให้ก็ทักมาหาบ่าวหนองได้นะครับเด้อบ่าวหนองยินดีเฮ็ดให้ทุกคนครับ หลายคนก็ ให้บ่าวหนองเฮ็ดให้ เป็นสะพานบุญให้บ่ว่าแม่ฮันนี่บ่ว่าหลวงปู่หมุนบ่ว่าหลวงปู่สวงบ่าวหนองก็ยินดีเฮ็ดให้ครับผมจังใดก็ เฮามารับโชคไปนำกันนะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่จ่ายบ่ขาดมือ คิดถึง อันอิหยังล่ะ บางคนอะชีวิตมีทางตัน ถ้าผู้ใดชีวิตมีทางตันครับ อธิษฐานบอกหลวงปู่สวงครับ ให้ปู่เพิ่นเปิดทางสว่างให้เฮาให้เฮาได้ไปถูกทางครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ โชคดวงของเฮามันหมุนอยู่คือเข็มนาฬิกานี่ครับ โชคดวงของแต่ละคน แต่ละรอบมันหมุนอยู่คือเข็มนาฬิกามื้อนี้เฮาอาจจะดวงบ่ดี แต่มื้อหน้าเฮาอาจจะดวงดีก็ได้ อีหยังมันก็เป็นไปได้เบิดครับผม จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าความฝันของบ่าวหน่องสู่ฟังดอกครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาของน้องนัดก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเว้าพร้อมกันหลายๆคน เดี๋ยวมันสิสับสนครับว่าเลขผู้ใดเป็นผู้ใดนะครับเนาะจังใดก็คอยติดตามอีกบ่จักมื้อนี่ก็ไอ้หวยออกแล้วมื้อนี้หวยออกงวดนี้หวยออกวันพุธเนาะหวยออกวันพุธสิมีศูนย์บ่มีสิมีศูนย์มันสิมีเบิ่นบ่อีหยังมันก็เป็นไปได้เบิดเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้วล่ะบ่าวหน่องก็ซื้อเลขเบิ่นไว้บ่าวหน่องก็บอกหลายเทื่อแล้วล่ะว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้แน่คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็อาจจะจำได้แต่คันผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปก็อาจจะบ่ฮู้เนาะครับเนาะจังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คือเก่าครับผม ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงแม่ฮันนี่หลวงปู่หมุนและก็ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง คอยหนุนนำให้ทุกคนจงโชคดีบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขดีๆมาฝากบ่าวหน่องก็อยากมีอาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาให้เลขคือคือช่องอื่นเขานั่นล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้หาครับบ่าวหน่องก็หาเฉพาะตัวเลขที่ เอฟ ซี เพิ่นให้มาแล้วก็คนที่คุ้นเคยเฮาเนาะครับเนาะคนที่คุ้นเคยกันให้เลขมาจังไดงวดนี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใส่ใจบ่ขาดมือ มีกินมีใช้ไม่หมดตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ